โอ้ย ไสล่ะ มาเบิ่ง เบิ่งเห็ดนั่น ป๊าดติโถ โพดโพแท้ อีหยังอันนี้จากกันมาบางหันนี่
หมู่เดียว 19 ดอก
โอ้ย
งามงาม
โพดโพยังวะ เบิ่งล่ะ เออ เอา หมาน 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 พูด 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 โอ้ย เห็ดเผิ้งขาว เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งหวาน สองดอก หมูหรือว่าเห็ดดังหมูพี่น้อง กลางป่าหิวน้ำบาดนี้ พ้อเห็ดดังหมูพี่น้อง สิพากินน้ำเด้อ แซ่บ ยาเย็นพี่น้อง อีหยังจะว่า ป๊าด พุ้นนะ พุ้นแน่ เก็บก่อนเลยจ้ะ ป๊าดติโถ มันซ่อนหลายพี่น้อง โพดโพ บักโม่บักแตง เห็ดเผิ้งหวานดอกงามๆ จ้า เก็บแล้วๆ ก็จั่งค่อยตัดขาสั่นตั๋วเนาะ พี่น้อง หวานจ่วยๆ สะออนเด้พี่น้องเอ้ย แกงแซ่บแซ่บ กำลังออกเลย กำลังพ่นใบตองขึ้นเนาะ นำหมู่เพิ่นละจ้ะพี่น้อง เห็นแต่หมู่เพิ่นได้ นี่ ถึงตาเจ้าของหมานละบาด เห็ดเผิ้งซาด ใส่ละ โอ้ เก็บเอาดอกเห็นก่อนเนาะพี่น้อง นี่ มันเหยียบหัวเพิ่นไปเบิดแล้วบ่ แน่ล่ะ ดอกงามเลย จัดเลยจ้า จัดเลย โอ้ย โอ้ย เกือบบ่มาพ้อตั๋วเนาะ เบิ่งแน่ล่ะ ตุกปุกอยู่ ยายกะตายาสวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะจ๊ะ มื้อนี้มาพ้อกันอยู่ป่าคือเก่าล่ะพี่น้อง มาป่าบ้านเปือย อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษเนาะจ๊ะ มาพ้อกันในตอนเช้าของวันที่ 17 พฤษภาคม 66 เนาะ ไป ไปลุ้นนำกันพี่น้อง สิหมานเห็ดหยัง ไปกันเลย อุ้ย <laughs> หัวหลุดเลย หลุดไปนำใบตองเลยพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาวน้อย นี่ดอกหนึ่งจ้ะ เบิ่งอยู่ในนี่มีบ่ คิดว่าแม่นๆ อยู่นะ แม่นบ่ โอ้ย หัวหลุดอีกแล้ว อ่อนแอแฮงเด้อเห็ดนี่ น่า เผิ้งขาวน้อย กำลังแนมเห็นเนาะ มื้อวานบ่ได้มาแปลวนี่จ้ะพี่น้อง ตัดขาก่อนบาดนี้ โอ้ย ย่างมาพ้อเห็ดผึ้งเขาใหญ่พี่น้อง เกือบบ่พ้อกัน จัดเลยจ้า จัดเลย โอ้ย โอ้ย เกือบบ่มาพ้อตัวเนาะ เบิ่งแน่ล่ะ ตุกปุกอยู่ โอ้ย งามคัก โอ้ย มื้อนี้สอดขึ้นมาแน่แล้วเนาะ มื้อวานย่างบ่ค่อยพ้อเลย โอ้ย ขา อุ้ย ดอกน้อยๆ เพิ่นกำลังออก ก็มีเห็ดถ่านตัวนี่ มาอยู่จั่งใดผู้เดียว โอ้ย บ่เหงาบ่เนาะ ว้าย ขาลายตัวพี่น้อง เก็บทำไม ถ่าไผ อุ้ย ยังล่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลายตัวนี้ อุ้ย ขาเป็นขา อีกดอกจ้า สวยๆ เลยนะจ้า ขาลายจ้า ป๊าด คืองามจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลาย ดอกนุ่มๆ ตุ่มๆ งามๆ เห็ดปวกใหญ่ก็เริ่มออกแล้วเด้อพี่น้อง มีคนได้แล้วอยู่ทางบ้าน <laughs> เออ ไคแน่ขางามอยู่ นี่คืออะไร เห็ดผึ้งข้าวจ้า ของแซ่บ ผึ้งขาลายจ้ะ ป๊าดโถ อย่างงามเลยจ้ะพี่น้อง อย่างสวยเลยค่ะ ป๊าด เงานี่ สามดอกเลยพี่น้องเด้อ โอ้ย ผู้ใดฮู้จักหม่องเห็ดปวกออก ฟ้าวไปหาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ทางบ้านข่อยออกแล้วเด้อ งามอยู่เด้อ ว่าไป เห็ดผึ้งหวานแล้วนี่ ไม่ใส่ขมแล้วนี่ ของแท้ งามๆ เลย นั่น เห็ดผึ้งหวานเนาะ บ่ค่อยพ้อ ตัดขาก่อน อุ้ย เห็ดผึ้งหวาน งามอยู่เด้ ว่าไป เห็ดผึ้งหวานอีกหนึ่งดอกกำลังซอดขึ้นมา เห็ดผึ้งข้าวแป้ง อุ้ย ปีนี้ดอกใหญ่แฮง ดอกงามแฮง อุ้ย ขา เก็บไปเก็บมาสิได้แกงหย่อนอยู่เด้เนาะ ตั้งแต่เห็ดหัวหญ้าก็ยังเก็บอยู่ อุ้ย ขาสวยรวยอยู่ พุ่นน่ะ ขาลงสูงเลียงเสียงอยู่ เห็ดผึ้งข้าวแป้ง ผึ้งข้าวตัวนี่ มันบ่แม่นเห็ดบดดินพี่น้อง ดอกงามงาม เห็ดบดดิน เห็ดบดดิน ใส่ล่ะ มาเบิ่ง เบิ่งเห็ดนั่น ป๊าดติโถ โพดโพแท้ อีหยังอันนี้จากกันมาบางหันนี่
หมู่เดียว 19 ดอก
โอ้ย
งามงาม
โพดโพยังวะ เบิ่งล่ะ เออ เอา หมาน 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 พูด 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 เห็ดเผิ้งขาว เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งหวาน สองดอก เอา เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งหวาน ใช่ล่ะ เผิ้งหวานบ่ โอ้ย เออ เอา เก็บ เก็บ เอา เก็บ เอา พี่น้อง อีหยังจะว่า ป๊าบ พุ่นน่ะ พุ่นแม่ เก็บก่อนเลยจ้ะ ป๊าดติโถ มันซ่อนหลายพี่น้อง โพดโพ บักม่วง บักแตง เห็ดเผิ้งหวานดอกงามๆ จ้า เก็บแล้วๆ ก็จั่งค่อยตัดขาสั่นตัวเนาะ พี่น้อง หวานจ้วยๆ มาลักออกเนาะ เฒ่าบาดเอาได้บ่บาด เอามาสำรวจเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ย เอาบ่ได้จ้า งามคัก ปวกกินแล้วดอกนี้ แซ่บคัก หวานหวาน เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดบดดิน พี่ โอ้ย พี่น้อง งามโพดโพแท้ ป๊าด เผิ้งหวานข่อย หมานนำหมู่เพิ่นละจ้ะพี่น้อง เห็นแต่หมู่เพิ่นได้ นี่ ถึงตาเจ้าของหมานละบาด เห็ดเผิ้งซาด ใส่ละ โอ้ เก็บเอาดอกเห็นก่อนเนาะพี่น้อง นี่ มันเหยียบหัวเพิ่นไปเบิดแล้วบ่ แน่ล่ะ ดอกงามเลย โธ่ อยู่สั้นๆ พี่น้อง อยู่สั้นๆ เลยนะ ข้างล่างก็เป็นน้ำจ้ะ ปุ่น ว้าย เห็ดกำลังออก เก็บก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวเขาสิตัดขา ปุ่นดอกน้อยๆ เพิ่นเนาะ สิใหญ่บ่เนาะ เอามาเก็บไว้เอา โอ้ย เห็ดอีหยัง เห็ดเผิ้งน้อย เห็ดอีหยัง ขมหรือหวาน น่าสิเป็นขม แม่นบ่ เห็ดลอยลักออก ขมหรือหวาน เบิ่งหลังว่าแม่นหวานล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ ไข่ตัวบ่เฒ่า กะบานกะเฒ่าแล้วละ แต่ว่าบ่เน่า <laughs> ไข่เนี่ยแต่ว่าบ่เน่า ดีแท้ โอ้ย เน่าจ่อย เป็นเสื้อค่อยขมอำลำพี่น้อง เห็ดผึ้งขม อันนี้จะค่อยขมพี่น้อง ขมของแท้ ว่าหันน่ะเป็นหวาน ตัวนี้เด้ ว่ามันหวานหรือขม ขม โอ้ย ดอกงามดีอยู่ ตัดขาใส่กระต่าเฮา ดอกเฒ่าก็หลายเด้อจ้ะ ออกห่างๆ เห็ดบดดินจ้า ดอกนี้เห็ดหยังน้อ เน่าจ้ะ เห็ดบดดิน เห็ดปอกเฒ่าพี่น้อง พุ้น นี่แต่เห็ด พุ้น เฒ่าถิ่มเบิด เห็ดบดดินแล้ว อุ้ย เห็ดบดดินดอกบักใหญ่หนึ่ง ขาเพิ่นก็บักใหญ่ พุ้น ส่วนพุ้น เห็ดเผิ้งขม โอ้ย ดึงบ่ขึ้น ขมหรือหวาน ขม อุ้ย ขา เป็นเห็ดบดดิน ขามัน มีแนวแหน เห็ดเผิ้งขม
เฒ่าหลาย
ม่วนนี่เห็ดหยังเนาะ ขมหรือหวาน ขม อีกดอกหนึ่ง ขมหรือหวานบาดนี้ ขมบ่ โอ้ย เน่าถิ่มเบิดพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ ขม เห็ดขม โอ้ เห็ดเผิ้งแซ่บ จักดอกสองดอก สองดอกมันบาน อีกหนึ่งดอกจ้า เผิ้งคราม เห็ดเผิ้งเขา โอ้ย ขา สุดยอดเลย งามบ่ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอก งามบ่ คิดว่าแม่นเห็ดแล้วนี่ อีหลีพี่น้อง อุ้ย สองดอกพุ้นตัวนี้ ป๊าด ขา มาเบิ่งทางพี้พี่น้อง ลวงๆ อยู่เบิ่งแน่ ป๊าด ติโถ อ่อนซ้อนหลาย อุ้ย จัดเลย ทางพี้อีกจ้ะ โอ้โห ขาขาวๆ ยาวอัดลาด เผิ้งข้าว อุ้ย กำลังพ่นอยู่ใต้ขี้ดิน มันอยู่ใต้ขี้ดิน ใต้ใบตอง ว้าย ดอกน้อยเพิ่นสิขึ้นอีกหลายอยู่ ไงบ่เนาะ บาดนี้สูนแล้ว โอ้ย สะออนเด้พี่น้องเอ้ย แกงแซ่บแซ่บ กำลังออกเลย กำลังพ่นใบตองขึ้นเนาะ มาเบิ่งอีกหนุ่มหนึ่งบาดนี้ เครือล้มจ้อย กำลังขึ้น อุ้ย ขาเป็นขาเลยพี่น้อง เห็ดจมูกหมูหรือว่าเห็ดดางหมูพี่น้อง ปลาหิวน้ำบาดนี้ พ้อเห็ดดางหมูพี่น้อง สิพากินน้ำเด้อ แซ่บ ยาเย็นพี่น้อง เด้อจ้า เห็ดที่หาได้หาหมานของเฮามื้อนี้ ตุปูติปิอยู่เนาะจ้า เห็ดเผิ้งหวานก็ได้ เอา ถ้ามักคลิปนี้จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้อง เข้ามาเว้ามาจามาคอมเมนต์ มาเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อ เอา เห็ดที่หาได้หาหมานเฮากะ อุ้ย ได้เคิ่งกะต่าใหญ่ๆ เด้อพี่น้องเนาะ คันแม่นกะต่าน้อยก็ล้นพุ้นล่ะเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ